เป็นหนังสือที่ Advanced แบบจับมือทำ Step by Step นะครับ เขียนได้ละเอียดเลย สวัสดีครับ ผมจิติพงษ์เลิศประดิษฐ์นะฮะ ผู้เขียนหนังสือ Marketing Technology Trend 2022 พลิกโลกการตลาดด้วย MarTech นะครับ ตอนนี้หนังสือก็มีวางจำหน่ายนะฮะ ทุกแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะครับ หนังสือเล่มนี้แตกต่างจากเล่มปี 2021 อย่างไรนะครับ โทนสีของหนังสือนะฮะหน้าปกสังเกตดีๆว่าเล่มใหม่ปี 2022 นะครับ จะเป็นโทนสีน้ำตาลสีทอง ซึ่งต่างจากเล่มปี 2021 จะเป็นโทนสีน้ำเงิน จุดต่อมาที่ต่างกันก็คือมีรูปผู้เขียนหรือว่าผมเองนะครับอยู่บนหน้าปกนะครับ ที่สังเกตได้ก็คือตรงวงกลมตรงนี้นะฮะจะเขียนว่า MarTech Landscape in Action และจุดหนึ่งที่ต่างเรื่องความหนาของหนังสือนะครับ หนังสือปี 2021 เนี่ยหนาประมาณ 480 หน้า เล่มปี 2022 เนี่ยเหลือแค่ 300 กว่าหน้านะครับ ผมตัดสินใจจะให้มันเป็นหนังสือที่ Advanced กว่าปี 2021 โดยตัดเนื้อหาที่เป็นประวัติศาสตร์ Marketing ภาพรวมความเป็นมาของ MarTech ตัดทิ้งหมดนะครับ แต่เล่มนี้นะครับ ตัด chapter ที่ 4 ในปี 2021 เนี่ย มาทำใหม่เป็นเล่ม 2022 ชัดๆเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ หมวดหมู่เครื่องมือ MarTech จะเยอะขึ้น ตอนนี้มีประมาณ 19 หมวดหมู่แล้ว และแต่ละหมวดหมู่เนี่ยลึกจริงๆ ตัวอย่างเช่นเครื่องมือ Google Analytics นะฮะ ในเล่มปี 2021 เนี่ยเขียนแบบกว้างๆนะครับ ไม่ได้เจาะลึก แต่พอปี 2022 เขียนอย่างเจาะลึกเลยนะว่าจะ install หรือว่าติดตั้งโค้ด tagging ยังไงนะครับ บอกว่าจะติดตั้ง GA ผ่าน Tag Manager ได้ยังไงนะ เขียนไว้ละเอียดพอสมควรนะครับ เรื่องของ UTM tagging ต่างๆ นี่ครับ วิธีการทำ UTM tagging อย่างละเอียด เรื่องของการทำ Data Visualization เล่มที่แล้วนะฮะพูดอย่างกว้างๆ เล่มนี้นะฮะมีหน้าตาการใช้งาน เรียกว่ากางหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็ทำตามได้แบบจับมือทำเลย อันนี้คือเครื่องมือสอนใช้เครื่องมือ Google Data Studio นะครับ เล่มนี้นะฮะสอนการใช้งานการสร้างเว็บไซต์แบบ low code เลยนะ บอก step A B C D E แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 นะครับ step by step นะครับ ตัวอย่างอีกอันที่เขียนได้ละเอียดเลยก็คือเรื่องของการทำพวก Marketing Automation จากเดิมพูดเรื่องของ Overview ภาพรวมนะ นี้สอนทำนะ คลิกตรงไหนปุ่มตรงไหนทำ Personalization ยังไงนะครับ สรุปแล้วก็คือหนังสือ Marketing Technology Trend 2022 นะครับ แตกต่างจากเล่มปี 2021 คือตัดเนื้อหาพื้นฐานออก พุ่งไปที่เนื้อหาเทคนิคขั้น Advanced คือ Chapter ที่ 4 เพิ่มหมวดหมู่เครื่องมือ MarTech ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น แล้วในแต่ละหมวดหมู่เนี่ยแนะนำเครื่องมือยอดนิยมแบบจับมือทำ Step by Step นะครับสำหรับใครมีเล่ม 2021 อยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าอยากจะลงมือทำเองแบบ Step by Step นะฮะ ก็ให้ซื้อเล่มปี 2022 อีกเล่มหนึ่งนะครับ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสได้ไปแวะเวียนร้านหนังสือชั้นนำ อย่าลืมมองหาหนังสือ Marketing Technology Trend 2022 พลิกโลกการตลาดด้วย MarTech นะฮะ หนังสือเล่มนี้รวบรวมเครื่องมือการตลาด หรือว่า MarTech Tool ไว้อย่างครบถ้วน เพื่อให้ท่านก้าวทันเทรนด์ยุคการตลาด 5.0 และสามารถทำให้ธุรกิจท่านเติบโตได้แบบก้าวกระโดดนะครับ เขียนโดยผมจิติพงษ์เลิศประดิษฐ์ รับประกันคุณภาพครับ